สวัสดีจ้า โอ้ มีแต่ควายนิโกเลยเหรอ ควายนิโกทั้งนั้นเลย ยังบ่อาบน้ำ ลงขี้ตมมื้อเช้านี่ติ ขี้ตม ขี้ตมมาแต่คอก เกือบขี้เจ้าของแล้วแผ่นนี้ เกือบขี้ <laughs> อ้าว เห็นกัน เห็นแต่กันเนาะนี่ เห็นแต่กันนี่ มื้อนี้เปื้อนขี้ ขี้เยอะ <laughs> ขี้เต็มหนึ่ง ขี้เต็มเลย เปื้อน โอ้ย เห็ดละโงกหั่น เขาเจ้าเอาเบิด เขาเจ้าเอาเบิด เห็ดละโงกหั่น โอ้ยโห ดังพวดๆ เนาะ อีตู้นี่ อีตู้นี่ อีตู้นี่กินหญ้าเก่งติ
ลาวเต็มปากเลย เลือกหักๆ ไปเลยฮะ ว่าน้อยนี่ก็ลาวไปนำคนแล้วนี่ลูก
โอ้ย ยามมื้อเช้าหันออกจากหมองๆ แต่ยามมื้อแลงหันใสกิ๊กเลย ลงแช่น้ำหั่นเนาะ นี่
ทานนะ ทาน ทานนะ
มื้อนี้ช่วงบ่แดดเนาะ
จังหวะ
บ่แดดดอก มันจะครึ้มเบิดมื้อมื้อนี้ ฮ้อนก็บ่ฮ้อน แดดก็บ่แดด <laughs> ตากแดดหลายติ
ไปหาเห็ดหยังเด้
ธรรมดา เลี้ยงคัง เห็ดละโงก เขาเจ้าเอาเบิด เราไปบ่ทัน
มาแต่หาเห็ดบ่
แม่น มาแต่หาเห็ดแล้วนี่ <laughs> บ่ได้ เขาเจ้าได้แต่หัน คนถ่ายบ่ได้
อ้าว ทาง ทาง
ลงไปนี่ก็ไปอาบน้ำอยู่หม่องเก่านะบ่เธอ เออ
ฮะ
อาบน้ำอยู่หม่องเก่า ไปแช่น้ำแล้วจังขึ้นเลยติ
เออ อาบน้ำ
หันควายดอนไปไสสัน
นี่
เอ้า โอ้ ขี้ตมบ่เห็นควายดอนแล้วบ่นี่
เออ บ่เห็นควายดอน เป็นควายดำเบิดน่ะ
มีอะไร มันหาโอบ มันโอบขี้ตมมันบ่เห็น
เบิดน่ะ มันบ่เป็นควายดอน
บ่เป็นควายดอนเลย มันโอบเบิดแล้ว
มันเป็นควายดำ ยามมื้อเช้ามาเป็นควายดำ
ยามมื้อเช้าเป็นควายดำ ยามมื้อแลงเป็นควายดอน เพราะว่ามันอาบน้ำเด้ เอากิน กิน กินหญ้าพวดพวด กินหญ้าพวดพวด พวดพวดพวด
ว่าควายขึ้นแล้วหญ้าหลอกคำแท่งไป
ขั้นแหละ ให้มันกินเองแน่ มันล้าวขนาดเลยเฮ้ย ฮะ บ่แล้ว มันล้าวตอนนี้แหละ พุ้นน่ะ มันสิแก่ก่อนเด้ ล้าวพวดๆ พุ้นน่ะ มันกิน
โอ้ ไปบอกเลี้ยงปลาดุกกระบืออยู่ซะ เอาลองเอา บ่ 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 เราไปต่อบ่ บ่แม่นนะ
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
คนย่างมันจะเป็นหาตัดไหน มันลาว ว่าคิดมาเยอะ